ตามข่าวกันต่อเลยนะคะ หลังจากที่ผ่านปีใหม่มาแล้วนะคะ สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นคิวของวันเด็กแห่งชาติบ้างค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีหลายหน่วยงานนะคะที่มีกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะธนาคารก็มีการส่งเสริมเรื่องของการออม และวินัยการเงินค่ะ ไปดูกันที่ธนาคารกรุงเทพค่ะ ล่าสุดก็มีข่าวนะคะ ว่าจะมีการมอบสมุดน้องจุดรับวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ โดยทางคุณชัยฤทธิ์อนุชิตวรวงศ์รองผู้จัดการใหญ่ และทางคุณพจนีคงคาลัย ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เป็นผู้แทนธนาคารค่ะ ส่งมอบสมุดน้องจุดในธีมน้องจุดแยกขยะจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น เล่ม และดินสอดำลายไม้ไส้ สอง บี พิมพ์ตราสัญลักษณ์ธนาคารกรุงเทพทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน แท่ง เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ มอบให้กับโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆกว่า หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศ ผ่านสาขาของธนาคารกรุงเทพ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด สาขาค่ะ ซึ่งเนื้อหาในสมุดนะคะมีการสอดแทรกความรู้เรื่องการแยกขยะอย่างถูกวิธี ควบคู่กับการออมเงิน และการวางแผนใช้จ่าย เพื่อเสริมสร้างวินัยทางการเงินตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะ โดยใช้วัสดุรักโลก ลดการใช้ทรัพยากร และการปล่อยคาร์บอน สอนบทบาทธนาคารนะคะ ในฐานะของเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน ที่ส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะ